กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรนะครับรับเช่าพระนะครับนำพระเครื่องดีๆนำมาเสนอให้กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นรายการสดนะครับเป็นรายการสตรีมมิ่งสด นะครับอย่างองค์นี้นะครับองค์แรกที่เป็น ยันเหรียญยันแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ายันเหรียญยันพระพุทธนิมิตนะครับเหรียญยันพระพุทธนิมิตก็คือเป็นนิมิตที่ขึ้นมาแล้วก็วาดลากเป็นยันในลักษณะองค์พระแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ายันพุทธนิมิตซึ่งใช้กันแพร่หลายนะครับในหลายสำนักนะครับอย่างพระองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับฆราวาส ผู้รวบรวมตำราและเรียนวิชาจากหลายสายนะครับท่านเก่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูฤกษ์ยามก็ดีไม่ว่าจะเป็นการ ทำการเทพระหล่อโบราณพระ เศรษฐีนวโกฏก็ดีนะครับ ก็มีตำรามากมายที่ท่านรวบรวมเอาไว้นะครับท่านอาจารย์เทพสาริกบุตร นะครับอันนี้เป็นเหรียญพุทธนิมิตนะครับองค์นี้ราคาเล่นหากันอยู่หลักหลายหลายพันบาท หลักหลายหลายพันบาทในลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟในลักษณะดังภาพนะครับแบบนี้ นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดกำลังใจดีๆนะครับที่จะนำเรื่องราวดีๆนะครับให้มาให้ชมกันนะครับอย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นพับพรานะครับ ไม่ใช่รุ่นพับพราอันนี้เป็นรุ่น เลข 7B นะครับ รุ่นผ้าป่า นะครับรุ่นผ้าป่าไม่ใช่รุ่นพับพราพูดผิดนี่นะฮะ ปี 03 นะครับ82 ปี นะครับอย่างพวกนี้ถ้าเป็น7หางกระรอกในลักษณะแบบนี้ก็เล่นหากันอยู่หลายๆพันบาทนะครับหลายๆพันบาทเป็นหลักพันนะครับค่านิยมเปลี่ยนเป็นหลักพันแล้วนะครับปี 03 แต่หน้าก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับรุ่นผ้าป่า นะครับเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น เหรียญท่านอาจารย์ปานนะครับเหรียญท่านอาจารย์ปานแห่งวัดเขาอ้อนะครับเป็นเหรียญที่เล่นหากันราคาหลักหมื่นนะครับเป็นเหรียญที่เล่นหากันราคาหลักหมื่นซึ่ง สวยสดงดงามมากในองค์นี้ก็ต้องขอบพระคุณ FC ที่มาจากจังหวัด ภูเก็ตนะครับที่มาแวะเวียนกันถึง สถานที่เลยนะครับนี่นะฮะปี 2519 นะครับปี 2519 เหรียญวัดเขาอ้อนะครับเล่นหากันหลักหมื่นนะครับเหรียญท่านอาจารย์ปานองค์นี้ได้สวยนะครับ เป็นเหรียญตัดทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ อย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้จะเป็นพระกริ่ง นะครับพระกริ่งฤกษ์นเรศวรเผด็จศึก นะครับปี 2522 พระองค์นี้เป็นการเทหล่อของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับก็มีแยกเล็กกลางใหญ่นะครับแยกเล็กกลางใหญ่องค์นี้เป็นฤกษ์นเรศวรนะครับเนื้อหาโลหะเป็นนวโลหะกับดำ นะครับกับดำทั่วทั้งองค์นะครับมีการแต่ง นะครับมีการแต่งบัวนะครับ ด้านหลังด้านหน้านะครับ นิดๆหน่อยๆตามซอกตามตัวเส้นสังคติต่างๆมีการแต่งนะครับมีการแต่งด้วยเครื่องมือนะครับองค์นี้เป็นหน้ากลางราคาเล่นหากันอยู่หลัก 20,000 ขึ้นไปนะครับในลักษณะแบบนี้ 20,000 ขึ้นไปกิ่งฤกษ์นเรศวรเผด็จศึกนะครับ ของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น องค์พ่อจตุคามรามเทพวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพวัดพุทธไทยสวรรค์ข้างหลังก็จะมีเป็นรุ่นมหาระงับมหาอำนาจเนี่ยครับนี่นะฮะมหาระงับมหาอำนาจแล้วก็มหาปราบนะครับ มหาลาภแล้วก็ มหาละรวยนะครับมหาละรวยนี่ก็จะเป็นทางเมตตามหานิยมด้านหลังจะเป็น12นักษัตริย์เป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญจะค่อนข้างใหญ่ เหรียญจะค่อนข้างใหญ่อย่างนี้เล่นกันอยู่หลักพันบาทเล่นกันอยู่หลักพันนะครับ ใครมีส่งมาขายได้เลยนะพระที่ผมพูดออกไปนะครับมีส่งมาขายได้เลยนะครับยินดีรับเช่าในราคาที่ความเป็นจริงนะครับในความเป็นจริง อย่างองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระนาคปกนะครับพระนาคปกของหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับพระนาคปกของหลวงพ่อเกษมเขมโกซึ่งเป็นนาคปกเนื้อทองแดงอย่างนี้เล่นกันหลักพันนะใครมีนะครับลองไปค้นดูนะครับเป็นพระองค์เล็กๆบางทีเราเหมือนจะคุ้นว่ามีในลักษณะแบบเดียวกันหรือเปล่าลองกลับไปค้นดูนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริงนะครับในราคาที่เป็นจริง นะครับ อย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณพระครูสอนแห่งวัดมักกะสัน นะครับท้าวเวสสุวรรณพระครูสอนวัดมักกะสันองค์นี้เป็นดินที่ค่อนข้างที่จะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับจึงเป็นดินที่แห้งๆสีออกแดงวรรณะแดงๆนะครับอย่างองค์ไหนใช้มาบางองค์ก็มีทาบอลบ้างนะครับเป็นเดิมๆมีทาบอลก็มี นะครับก็ถือว่าอย่างไรก็จะหายากกว่านิดนึงนะครับอย่างองค์นี้เป็นท้าวเวสพระครูสอนแห่งวัดมักกะสันนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีการอุดผงอยู่ด้านใต้ฐานด้านใต้ในลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วพระก็จะเอียง slope เป็นธรรมชาติในการกด นะครับในการกดและการใส่เนื้อลงไปในแม่พิมพ์บางทีก็จะมีร่องรอยของการปริแตกบ้าง นะครับเป็นธรรมชาติไปอย่างพระองค์นี้ก็ หน้าตาพอได้นะครับหน้าตาพอได้เป็นพระท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆไม่ใหญ่นะครับราคาเล่นหากันอยู่บนบวกลบ 20,000 ขึ้นไปนะครับบวกลบ 20,000 ขึ้นไป ในลักษณะที่ เป็นภาพดังแบบนี้นะครับในสภาพแบบ ที่ผมมีนะครับถ้าสวยกว่านี้ก็อาจจะแพงขึ้นไปกว่านี้ก็ได้นะครับ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็น เหรียญพระพุทโธภาชินราชจอมมุนีนะครับออกปี06นะครับก็จะเป็นองค์ พระพุทโธภาชินราชจอมมุนีในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองรุ่นนี้มีเนื้อเงินลงยาด้วยนะครับองค์นี้เป็นเหรียญกระไหลทองออกปี06ด้านหลังจะเป็นยัน5นะโมพุทธายะนะครับแล้วล้อมด้วยมะอาอุ นะครับองค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นกระไหลทองสวยเดิมๆเป็นผิวพระที่ไม่ผ่านการใช้ นะครับไม่ผ่านการใช้ใดๆ องค์นี้เล่นหากันอยู่หลายๆพันบาทนะครับหลายๆพันบาทในใครมีแบบนี้ส่งมาขายได้เลยนะขอให้สวยดังภาพแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อที่ หลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร80ปีกรมตำรวจ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อ เงินพ่นทรายนะครับเนื้อเงินพ่นทรายผิวลุ้ง นะครับในผิวลุ้งเนี่ยก็จะรับเช่าให้สูงราคาสูงมากกว่านะครับเหรียญ องค์ที่ไม่ขึ้นลุ้งนะครับอย่างองค์นี้ขึ้นลุ้งได้สวยนะครับบางองค์จะขึ้นลุ้งสวยบางองค์จะขึ้นลุ้งไม่สวยองค์นี้ขึ้นลุ้งได้สวย นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามหลวงพ่อโสธรนะพระรุ่นนี้มีเก๊มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีหลายฝีมือด้วยนะครับให้จำโค้ดให้จำเลขให้ดีๆนะครับแล้วก็ดูหุ่นของตัวองค์พระนะครับดูผิวนะครับดูผิวดูด้านหลังจะต้องไม่ยุบตัวนะครับพวกนี้ของเก๊ที่ในลักษณะที่มีทำออกมาก็อาจจะมี การยุบตัวของตัวบล็อกได้นะครับตรงนี้ นะฮะ โอเค ไปกันต่อนะครับ มีคำถามเข้ามาเหรอหลวงพ่อทวด ดูจากกัมพูชาเสียงภาพชัดโอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับติดตามตลอดขอบพระคุณมากครับพี่ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเลยนะครับ นะอาจจะไม่ได้ซื้อขายกันแต่ก็รู้จักกันไว้นะครับในสิ่งที่ทำเกิดประโยชน์นะครับอย่างน้อยนี่นะอย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็น พระกิ่งเวฬุวันเมื่อวานใครดูคลิปบ้างนะครับเมื่อวานใครดูคลิปกิ่งเวฬุวันบ้างอย่างองค์นี้ก็เป็นองค์ใหม่อีกองค์หนึ่งที่ได้มานะครับองค์นี้ก็จะเป็นกิ่งเวฬุวันซึ่งนะครับซึ่ง ก็จะมียันตัวเทาะไว้อยู่นะครับก้นจะเป็นถ้วยพูดไปหมดแล้วเมื่อวานนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดเหลงมี run number นะครับมี run number เป็นการตอกนะครับเป็นการตอกนวโลหะกับเข้มดำสนิทนะครับ <coughs> ลองเข้าไปดูใน ไลฟ์ของย้อนหลังเมื่อวานได้นะครับสำหรับพระกิ่งเวฬุวัน อย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นพระกิ่งเก้าแก้วนะครับพระกิ่งเก้าแก้วเป็นองค์กวนอูนะครับเป็นองค์กวนอูกิ่งกวนอู นะครับองค์นี้ก็จะมีโค้ดที่แตกต่างกัน กับตัวที่เป็นกิ่ง แบบอีกแบบหนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะมีก้นอุดผงด้วยเพราะฉะนั้นราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะครับราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่นกิ่งกวนอูหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับแห่งวัดละหารไร่ นะครับแบบนี้ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อที่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นปลัดขิก นะครับปลัดขิกหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับปลัดขิกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ซึ่ง ราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะครับราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่นอันนี้เป็นต่อโค้ดเลข3แต่ว่าเลี่ยมปิดไปก็เลยไม่เห็นนะครับมีจานเดิมๆเป็นไม้ นะครับเป็นไม้มีความเก่า ไม้ค่อนข้างที่จะมันเพราะตัวนี้ใช้เปลือยนะครับไม้ค่อนข้างที่จะมันมากนะครับรอยจานสังเกตรอยจานดีๆนะครับปลัดขิกโค้ดเลข3 ไปกันต่อที่ผืนอันนี้นะฮะ องค์นี้จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับเหรียญแจกแม่ครัวของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ก็เป็นพระรุ่นออกปี21พร้อมกับเหรียญหลังยันและหนุมานนะครับแต่ว่าองค์นี้จะเป็นทองแดงผิวไฟในรุ่นนี้นะครับจะเป็นทองแดงผิวไฟองค์นี้มีผิวไฟมากๆก็จะแดงมากๆอย่างองค์นี้ก็จะอ่อนแดงไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังมีตามซอกตามผิวที่ยังขึ้นเป็นรุ้งอยู่ถือว่าสวยสดงดงามได้มาพร้อมเลี่ยมเดิมๆนะครับพี่ๆทางบ้านนำมาแบ่งให้นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะครับราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะครับราคาเล่นหากันอยู่หลักหมื่น นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นยันที่อยู่ในแหวนนะครับเป็นแหวนตารางของหลวงพ่อกวยท่านด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวิชาที่ท่านเรียนมาอีกหนึ่งแขนงนะครับในลักษณะที่เห็นดังภาพในต่อไปนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยวัฒน์เลิกนเรศวรเป็นพระชัยวัฒน์จักรพรรดิปี15เป็นพระชัยจักรพรรดิปี15เนื้อนวะโลหะกับดำ นะครับอาจารย์เทพเป็นผู้เทนะครับ พระรุ่นนี้จะมีทั้งมีจานเปียกในพิมพ์นะครับจานในหุ่นเทียนกับไม่มีจานในหุ่นเทียนในลักษณะดังภาพคือองค์นี้คือไม่มี นะครับราคาเล่นหาก็อยู่หลักหมื่นนะครับองค์นี้ พระกิ่งพระชัยวัฒน์จักรพรรดิปี15องค์นี้น่าใช้เป็นพิมพ์ถอดพิมพ์ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มด้วยถือว่า ทำได้สวยสดงดงามเพราะว่าท่าน ปรมาจารย์ผ่องวัดจักรวรรดิเป็นผู้ดำริให้ทำพิมพ์นี้เข้าไปร่วมพิธีปลุกเสกที่พิธีปี15 2515นะครับโอเค เอาไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเศียรฤาษีของหลวงพ่อครูอาคมนะครับพ่อครูอาคมในลักษณะแบบนี้ก็จะมีมวลสารจิรดาผสมอยู่เขาว่ากันว่านะครับเพราะฉะนั้น พระฤาษีเศียรในลักษณะแบบนี้เป็นเห็นเป็นเลี่ยมแบบไม่น่าจะมีราคาแต่องค์นี้เล่นกันนะมีราคานะหลายๆหลายๆบาทอยู่นะครับในลักษณะอย่างสภาพอย่างนี้ก็อยู่หลายๆพันบาทนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับไปกันต่อที่องค์นี้ องค์นี้จะเป็นสามรวยนะครับเต่าสามรวย สามรวยเนื้อนวะโลหะนะครับนวะโลหะ สามรวยเนื้อนวะโลหะ นี่นะมีหลายตัว นะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับให้ดูตัวตัดล่องฟันกันไปเลยนะครับ ร่องฟันตัดเห็นไหมฮะตรงซี่กันหมดเลยนะครับนี่คือเกิดจากแม่พิมพ์ที่ตัดเดียวกันนะครับ ตรงซี่กันหมดเห็นไหมฮะ รอยต่างๆนะครับนี่คือวิธีการดูข้างเหรียญเพราะฉะนั้นเจอเหรียญแท้จำได้ก็ไปเจอเหรียญที่ อยากจะซื้ออยากจะเช่าเนี่ยก็ดูได้พิจารณาได้ด้วยตนเอง นะครับ ตรงนี้นะ สามรวยเนื้อนวะโลหะผิวเนี่ยมันอยู่ที่การเก็บนะครับบางองค์เนี่ยเก็บดีบางองค์เก็บไม่ดีก็อาจจะทำให้กลับดำค้ำลงไปบ้างนะครับพระพวกนี้ผมได้มาพร้อมซองเดิมๆเพราะฉะนั้นก็จะเปรียบเทียบกับสภาพให้ของเรานะครับบางองค์เนี่ยโดนความชื้นเยอะหน่อยอาจจะขึ้นเป็นเขียวๆบ้างองค์ที่โดนน้อยเนี่ยก็จะยังมีผิวที่มันเป็นผิวพายของนวะอยู่คุมอยู่ทั่วทั้งองค์นะครับก็เกิดความสวยงามในลักษณะแตกต่างกันมีผลต่อราคานั่นเอง นะครับโอเค ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็น หนุมานหลวงปู่ผาดวัดบ้านกวดเป็นพระไม่เก่ามากเป็นพระใหม่ไม่เก่านะครับแต่ว่าใช้ดีพุทธคุณสูงนะครับแล้วก็มี จานนะครับแล้วก็อุดผงพายกุมารสร้างโดยท่านอาจารย์ชินพรหลวงพ่อผาดวัดบ้านกวดท่านเป็นเกจิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่บอกเลยว่า เก่งจริงๆนะครับเก่งจริงๆพุทธคุณสูงนะครับพระของท่านใช้ดีแทบทุกรุ่นนะครับมีประสบการณ์มากมายถามคนบุรีรัมย์ดูถ้า FC บุรีรัมย์ดูอยู่ใครไม่รู้จักหลวงพ่อผาดลองไปกราบสังขารท่านไปวัดที่วัดบ้านกวดได้นะครับองค์นี้หลวงพ่อผาดวัดบ้านกวดนะครับ เดี๋ยวมากันต่อที่องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นปี05วจุดนะครับวจุดองค์นี้มีการทำผิวเพราะฉะนั้นถ้าเราจำผิวในลักษณะแบบนี้นะครับดู ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือทำผิวเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอพระแท้ ที่ไม่ได้ทำก็จะรู้เลยว่ามีความแตกต่าง นะครับอันนี้เป็นรุ่นวจุด แยกกันตนที่ตัววอแหวนนะครับมีจุดกับไม่มีจุดนะครับมีเต็ม นะครับหมายถึงว่ามีวอกวงวอตันวอจุดนะครับ วอธรรมดานะครับขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับได้ความรู้พระเครื่องขึ้นเยอะจริงๆยังไงถ้า ใครที่ดูหลังจากนี้หรือว่ามีการดูหลังจากนี้นะครับถ้าดูได้ความรู้เนี่ยพิมพ์เป็นคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจสำหรับทางช่องของเราได้นะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับดูแล้วต้องดีขึ้นดูแล้วต้องได้ความรู้นะครับนำสาระดีๆมาฝากกันในลักษณะสไตล์ของบูมจักรเพชรนะครับพูดคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปจะเป็น องค์นี้พระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตบล็อกเพาะช่างนะครับบล็อกเพาะช่างก็จะมีอยู่ด้านล่าง จะลางๆเห็นเป็นลางๆผมก็ซูมให้ไม่เห็นเพราะว่าเลี่ยมบังอยู่นะครับเป็นเพาะช่างองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินสวยๆนี่เล่นกันหลักหมื่น นะครับสวยๆนี่เล่นกันหลักหมื่นแบบนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินนะถ้ามีทั้งเงินทั้งอัลปาก้านะครับต้องแยกให้ดี นะครับ โอเค ไปกันต่อที่องค์นี้นะครับวันนี้สัก15นาทีก็เพียงพอนะครับดึกแล้วสำหรับทุกท่านที่ส่งไลน์เข้ามานะครับที่ยังไม่ได้ตอบก็ยังไงขอเวลานิดนึงนะครับรอได้ก็รบกวนรอนิดนึงเดี๋ยวว่าจะตรวจสอบให้นะครับองค์ไหนที่ ถูกใจจะรีบทักกลับไปทันทีนะครับ อย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเบตง2เนื้อเงิน นะครับหลวงปู่ทวดเบตง2เนื้อเงิน นะครับเป็นรุ่นที่ ยังไม่เก่ามากแต่เป็นเนื้อเงินนะครับทองคำเนี่ยเล่นหากันหลายๆหมื่นบาทเลยนะถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็อยู่หลักพัน นะครับแล้วก็ทองแดงเนี่ยก็หลักร้อยปลายๆนะครับ ในลักษณะแบบนี้เขาเรียกเหรียญหลวงปู่ทวดเบตง2ก็เล่นกันอย่างนี้ก็คือมีการซื้อขายนะเปลี่ยนมือได้นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับไปกันต่ออีกองค์นึง ไปกันต่ออีกองค์นึง บางท่านอาจจะมีนะครับอย่างนี้ เหรียญหลวงพ่อแดง ออกวัดพระพารุ่นพระพลานะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ100ปลายๆถึงพันต้นๆยินดีรับเช่านะในลักษณะแบบนี้ นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นพระพลานะครับ นี่นะ แล้วก็มีปากน้ำนะครับปากน้ำรุ่นแรก เป็นเนื้อองค์นี้ไม่ได้เคลือบเชลแล็กนะครับไม่ได้เคลือบเชลแล็กเป็นปากน้ำรุ่นแรก มาพร้อมตลับทอง นะครับก็ขอบพระคุณ FC ทาง YouTube ที่แบ่งปันกันให้เช่านะครับ นำมาให้เป็นสาระความรู้ดีๆก็ต้องได้แรง สนับสนุนจากพี่ๆนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับ อย่างองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญจตุรพิธหลวงพ่อออดหลวงพ่อโกยนะครับหลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงองค์นี้1ใน9เกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกเหรียญ จตุรพิธพรชัยนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จหลังพระศิวลีหลวงพ่อโกยราคาเล่นหากันอยู่หลักพันต้นๆนะครับ โอเคยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่ในการ ทำสตรีมอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้านะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ